พูดถึงเรื่องอุบัติเหตุเนาะก็ยังอยู่กันในเรื่องของรถลาครับ ท่านผู้ชมคือตอนนี้ครับมีหนุ่มวัย 30 ปีนะเขาจอดรถจักรยานยนต์ติดไฟแดงอยู่อยู่ดีๆก็ถูกรถกระบะพุ่งมาชนท้ายเต็มแรงเลยครับแล้วก็ยกมือขอโทษแล้วขับหนีไปเฉยเลยซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์รุ่นพิเศษหายากค่าเสียหายกว่า 400,000 เลยด้วยครับเดี๋ยวไปดูภาพนะครับ จากกรณีที่เพจ Facebook นะครับชื่อธนนนะ เอ็นเจมนะครับเขาได้โพสต์ข้อความเนาะวันที่ 29 เดือน 3 ครับเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเนาะว่า ใครเคยเจอคันนี้ทักบอกหน่อยครับช่วยแชร์ชนแล้วหนีเมาจัด จอดดูพักหนึ่งแล้วมองหน้ายกขอโทษหน้าเมาเมาหนีไปทางซอย 9 แยกชนชายเลี้ยวซ้ายพร้อมกับภาพนะครับเป็นกล้องวงจรปิดเนาะบันทึกภาพรถจักรยานยนต์ที่กำลังจอดติดไฟแดง2คันและในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามีรถกระบะขับชนท้ายรถจักรยานยนต์ทั้ง2คันเนี่ยครับเนี่ยโดยผู้เสียหายเนี่ยอยู่คันที่2นี่คันนี้นะคล้ายๆจ็อบนี่ไงโดนปึ้งไปเลยนะ ต่อจากคันแรกแล้วก็มีคู่ชายหญิงคันหน้านั้นก็เกือบล้มเนี่ยครับเนี่ย แล้วดูเล่นโทรศัพท์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคนนั่งข้างๆเห็นไหมครับนะซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุแล้วก็พบว่าเป็นบริเวณสามแยกไฟแดง โบลิ่งตำบลบางปะสร้อยอำเภอเมืองนะครับยกมือไหว้ขอโทษหนีไปเลยอำเภอเมืองนะก็พบว่าถนนสุขุมวิทนะครับเป็นสามแยกทางไปสภ.เมืองชลบุรีและพัทยาชลบุรีครับผู้เสียหายก็ได้โชว์ใบแจ้งความที่ได้แจ้งความกับสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีแล้วแล้วจากการสอบถามผู้ประสบเหตุเนี่ยเขาบอกว่าตนกำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านเพื่อจะเติมน้ำมันเมื่อมาถึงแยกที่เกิดเหตุเนี่ยก็จะกลับรถเลี้ยวเข้าปั๊มในจังหวะที่จอดติดไฟแดงอยู่นะตนรู้สึกเหมือนมีอะไรมากระแทกที่ท้ายรถจนล้มและกระเด็นไปโดนคันหน้าอีกทีพอตนมองดูด้านหลังก็พบว่ามีรถกระบะจอดอยู่ตนจึงมองดูที่ในรถก็พบว่าคนขับเนี่ยเปิดกระจกรถดูประมาณ5วินาทีและทำมือตะเบ๊ใส่จากนั้นปิดประตูรถแล้วขับหนีไปหน้าตาเฉยทีแรกนึกว่าชนนิดเดียวพอหลังจากที่ได้เอารถมาดูก็พบว่าเสียหายเยอะด้านหน้าและหลังเนี่ยแตกพังเสียหายชุดสีก็เสียหายรถเนี่ยเป็นรถอีป๊อปรุ่นพิเศษหายากราคารถ ชุดแต่งมูลค่ากว่า 400,000 บาทตนเองก็อยากให้ติดต่อเข้ามาคุยก่อนเพราะตนก็จะได้ให้โอกาสถ้ายังเงียบไม่ติดต่อมาตนก็จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดครับ
เมื่อสักครู่นี้นะเห็นภาพนะคะก็อยู่บริเวณแถ
มันไม่ใช่แค่ชนเบาๆแล้วนะมันแบบโอ้โหเต็มแรงเลยนะครับ
วที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลชลบุรีซึ่งดิฉันเนี่ยผ่านบ่อยมากนะคะเป็นพื้นที่ที่เส้นนี้ไม่ค่อยได้มีอุบัติเหตุนะแต่เมื่อสักครู่นี้อาจจะเกิดจากการที่ไม่ได้มองหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันกระชั้นกับรถจักรยานยนต์เลยอ่ะแล้วก็แหมแทนที่จะลงมาขอโทษแล้วคุยกับเขานิดนึงนะ
ครับ ครับ ยอมเสียค่าปรับหนีเฉยเลยนะครับพี่นูนลองกอให้ดูอีกรอบได้ไหมครับว่าแบบ
บึนไปเลย งงสิ
ภาพวงจรปิดนะครับ ก็จะเห็นนะเนี่ยว่าแบบเต็มแรงครับไม่ใช่แบบเบาๆแบบชนงี้นะ คือชนเละเละครับ
คืออีกอย่างหนึ่งนะมอเตอร์ไซค์เนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่ได้สวมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะบางทีก็อาจจะอันนี้ต้องเตือนทั้งสองฝ่ายนะในส่วนของรถยนต์เองเนี่ยก็ต้องขับขี่อย่างระมัดระวัง
นั่นอะตูม ครับ ผิดอยู่แล้วล่ะผิดเต็มๆนะครับเห็นมอไซค์
แล้วก็รับผิดชอบด้วยแต่ทางมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยนะคะก็ทางที่ดีเราไม่เคยรู้หรอกว่ามันจะเกิด
ไม่เบรก
เมื่อไหร่เหตุการณ์นะคะ
ดูขับหนีเลย
ควรจะต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะเพราะว่าของชลบุรีเนี่ยก็มีวาระหมวกนิรภัยของจังหวัด นะคะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เวลาที่ไปคุยกับตำรวจแล้วเนี่ยนะคะอาจจะมีการตักเตือนนะในเรื่องของการสวมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะแต่พื้นที่ตรงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะมันเป็นสามแยก
ครับ ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยเรื่องขับขี่เนอะ
นะคะ
ต้องระมัดระวังให้เยอะเลยเจอหลายเคสแล้วนะครับคนที่แบบเมาแล้วก็แบบว่ารถเขาจอดอยู่เฉยๆตัวเองก็ไปชนเขาเฉยเลยเพราะว่าขาดสติในการควบคุมเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าดื่มสุราเนาะมึนเมารวมถึงผู้ขับขี่จักรยานยนต์ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับเพราะอย่างที่รู้กันเหล็กหุ้มเนื้อกับเนื้อหุ้มเหล็กนะอะไรก็ไม่คุ้มนะเกิดชนแล้วก็เด็นแบบแรงกว่านี้จนตัวเรากระเด็นลอยไปแล้วหัวกระแทกพื้นเสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ยังดีว่าแค่เบาๆเนาะถ้าเกิดมาแบบแรงๆเนี่ยหึงลอยไปหัวกระแทกพื้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เป็นเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นใส่หมวกกันน็อกด้วย
ค่ะแต่เหตุการณ์นี้ยังไม่แน่ชัดนะว่าเขาดื่มสุราหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ